สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรถจบสวยอีกหนึ่งคันนะครับผม อ่าคันนี้เป็น ไมตี้เอ็กซ์ ตัว ไมตี้เอ็กซ์ นะครับ ได้ชุดยกคอม้าของเรานะครับ ขนาดความสูง หก นิ้วครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม รถจบสวยๆ ลูกค้า ได้ ส่งมาให้ดูภาพสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไม่อยากให้พลาดการรับชมเลย ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจชุดยกของเราครับ งานติดตั้งสวย ดูดี นะครับ ยางคันนี้ได้เป็นเบอร์ สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ครับ ออฟเซ็ต สิบหกคูณแปด ลบสามสิบ ครับเพื่อนๆนะฮะ จะก็จะเต็มเต็มซุ้มเลยนะครับผม เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถครับ ก็เป็น ความสมบูรณ์แบบที่ จัดแล้วลงตัวนะครับ งานชุดนี้ส่งไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมอ ตอนนี้ทุเรียนเยอะเลยนะครับเพื่อนๆก็ ต้อง ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจชุดยกของเรา ขอบคุณครับ